ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆเช่นอาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกายและนำของเสียกลับคืนมาส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี3ส่วนได้แก่เลือดเป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์หลอดเลือดเป็นท่อให้เลือดไหลผ่านและหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเลือดประกอบด้วยน้ำเลือดหรือพลา s m a และเม็ดเลือดซึ่งประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดงมีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรโตีนและเหล็กมีชื่อเรียกว่าฮีโมโกลบินการออกซิเจนจะรวมตัวกับฮีโมโกลบินแล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกายขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดคอเลสเตอรอลลด L D L หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม H D L หรือไขมันดี ด้วยสารสกัศจากธรรมชาติเช่นสารสกัศจากคิวออย์ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัศจากบรอคโคลี่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสารสกัศจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอช่วยรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อราลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่ L ine, าแอลอา n i จินีนสารกัดจาก ina, สไปรูลีน่าสารกัดจากแอปเปิลและโครเมียมช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O